สวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสัญญาสาวบ้านป่านะครับทุกคนค่ะ ก็วันนี้สัญญาพามากินขนมจีนนะคะขนมจีนแบบบ้านๆเลยพี่น้อง เอ่อน้ำยาน้ำยา ไอไอปลาทูนะคะทุกคนน้ำยาปลาทู สัญญาก็มีไข่ไข่ทรงเครื่อง ไข่ทรงเครื่องค่ะทุกคนค่ะก็มีผักไม่มีอะไรมากมายก็มีผักหัวปลีก็หอมหอม หอมแขกนะคะทุกคนวันนี้กินแค่นี้หาไม่ได้กินนะคะทุกคนค่ะเพราะว่า บ้านช่องเขาปิดหมดแล้ว หมู่บ้านเขาปิดหมด หาไม่ได้กินหรอกค่ะทุกคนค่ะ เราจะสู้ไปด้วยกันเลยค่ะทุกคน อืม นี่ค่ะ หมู่บ้านสัญญาก็ ก็ เหมือนจะติดปิดก็ไม่เชิงว่าปิดนะคะทุกคน มันก็ หาอะไรไม่ได้กินเหมือนกัน นะคะ ทุกคน มันไม่ใช่แบบว่าเรื่องง่ายเลยนะคะโรคระบาดนี่นะคะทุกคนค่ะ ไม่ใช่เรื่องแบบว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่าน่ากลัว น่ากลัวมาก น่ากลัวที่สุดเลย อืม นี่จ้ะ อืม นี่ อืม อืม นี่ อืม อืมค่ะ มาค่ะพี่น้อง มากินด้วยกันเลย หอมแขกผักมีมีแค่นี้แหละค่ะผัก มันหาผักไม่ได้ อืม หอมแขก อืม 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 ผักบุ้ง ผักบุ้งซอย มะละกอ ขูด นี่ ไข่ทรงเครื่อง ไข่ทรงเครื่องนะ กินแบบนี้ค่ะทุกคน ต่อไปมันจะไม่ไม่ ต่อไปจะไม่หาอะไรกินไม่ได้ นะคะทุกคนค่ะ ซอนสัญญาก็ ช่องแบบจนๆกินแบบจนๆนะคะ มีอะไรก็กินกันไปนะคะทุกคนค่ะ นะคะทุกคน สัญญาหาไม่ได้อะไรกินหรอกค่ะคือกินได้แค่นี้อาหารเรามีแค่นี้ก็กินอย่างนี้แหละค่ะทุกคน คนเขากินหรูหราเขา เขามีเงิน เราลงทุนไม่กี่บาท นะคะคนขา นี่เก็บมาจากหลังบ้าน หัวปี นี่ก็ซื้อหลายวันแล้ว พริก นะคะ ต่อไปมันยิ่งลำบากใหญ่ต่อไปมันยิ่งลำบากมากเพราะว่า โรคร้ายระบาดระบาดไปทั่วเลยค่ะ แต่ก่อนบ้านสอนญาติไม่มีอะไรนะ ทีนี้มันมันก็มีนะฮะ ตอนนี้คือ มันสองคน นะคะไม่ได้เข้าหมู่บ้านนะคือว่า กักตัว มีที่กักตัว มีที่ กักตัวสองที่ อืม บ้านนอกเรา ทุกวันนี้คนกรุงเทพเข้ามา กลับมาภูมิลำเนาเยอะ นะคะ อืม อากาศ วันนี้ลมนะคะ ลม ส่วนยาก็ระวังตัวเองตลอดนะคะไปไหนมาไหนก็ปิดแมสนะคะทุกคน ปิดแมส นะคะ ไม่ออกไปไหนส่วนมากไม่ออกไปไหน บางทีออกซื้อข้าว ก็ข้าวมีใหม่มีเดิมๆข้าวอ่ะ มันหาซื้อไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าที่ตลาดมันก็ เขาก็กลัวเหมือนกันนะคะ กลัว เขาไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะกลัวทุกคนนะคะ ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วไม่มีเตียงนะคะทุกคน กว่าจะได้เตียง สงสารนะคะทุกคน ดูข่าวทุกวันจนเครียดหมดแล้ว ดูข่าวจนเครียด ไม่อยากจะพูดเลยนี่เรื่องจริงนะคะ ขนมจีนคนจนนะคะทุกคน นี่คือขนมจีนคนจน คนไม่มีอันจะกินนะคะ <laughs> จ้ะโอเคนะคะ ตามนั้นนะคะทุกคนค่ะ กินข้าวเหนียวด้วย อืมข้าวเหนียวอะไรเนี่ย อืม อืม ใครมีอะไรก็กินกันไปพี่น้องเอ้ย อืม บางครั้งอยากจะร้องไห้เนาะ วิกฤตอย่างเงี้ย นี่เรื่องจริงนะคะ สัญญาไม่ได้มีรายได้มาจากไหนนะคะทุกคนค่ะ สัญญาก็พิการก็ ก็กินภาษี คนพิการเนาะ กินภาษีได้ภาษีเออกิน ภาษีพี่น้องประชาชน พิการเบี้ยคนพิการ นะคะ เดือนละแปดร้อย ไหนจะค่าไฟ ไหนจะค่าไฟ เดือนนี้ร้อยกว่าบาท ค่าไฟนะคะที่บ้านนะคะ ถ้ากินนะคะทุกคน มันไม่ใช่เรื่องเรื่องง่ายเลยนะคะ เป็นยากมาก แล้วก็ ค่าน้ำ ค่าน้ำเดือนหนึ่งก็ประมาณ หกสิบแปดสิบนะคะ น้ำประปานะคะ มันแย่นะคะทุกคนบอกตรง ทุกคนคิดว่าทุกคนแย่เหมือนกันเหมือนสัญญาไหมอะ แย่มากเลยทุกคนค่ะ ไม่อยากจะพูดเลยบางครั้งนั่งคนเดียวนอนคนเดียวก็ ร้องไห้เหมือนกันนะคะ แต่สัญญาสู้นะ สู้ เราต้องพึ่งตัวเองค่ะ อืม บางเดือนก็ไม่มีตังค์ติดตัวก็มี ไม่มีเลย นี่เรื่องจริงค่ะบางทีลูกชายเขาก็ ขอเออแม่สิบบาทบางทีไม่มีเลยก็มีนะคะทุกคน ไม่มีนะคะ บอกว่าไม่มีหรอกลูก ไม่มีอะไรหรอกค่ะ สัญญาก็ จะขายบ้านหลังนี้ อยู่คนเดียว บางทีเด็กๆเขาก็นอนบ้านยาย คุณแม่เขามีคนอยู่ สัญญาอาจแบบว่าถ้ามีคนมาซื้อ คนแถวบ้านสัญญาเนี่ยค่ะ มาซื้อคือว่าก็จะขาย ขายพร้อมที่ดินนั่นแหละ มันแย่แล้วค่ะทุกคนค่ะ สัญญาอยากไปดูแลแม่เหมือนกัน คิดแล้วมันเศร้านะ อืม อืม ช่างมัน ไม่อิ่มหรือไม่อิ่มก็ช่างมันเถอะค่ะพี่น้อง กิน กินเพื่ออยู่นะคะ ไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะคะทุกคน แย่มาก ผักก็ปลูกไม่ได้ ปลูกมัน ไม่งอกอ่ะ มันไม่ บ่มตรงอ่ะ หน้านี้มัน มันปลูกยากอะฮะ ปลูกยาก ปลูกยากมาก คน โอเคค่ะพี่กรณ์ สัญญาขอขอ คุยแบบว่า ในใจนะคะ ก็คุยกันไปนะคะทุกคนค่ะ โอเคครับพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ และก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า